ตอนนี้ก็กำลังลุ้นจ้าว่าสิหมานปลาหรือว่าสิหมานผักบงเนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้โห
ว้าว
สูตรพ่อเขาได้เอาหนังออกดิ โอ้โอ้โอ
อู้้หมานอีกแล้วจ้าฟังนี่นะ
ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกบอกใหญ่
แม่น
หมาน ของแซ่บของแซ่บ วันนี้มีลูกๆหลานๆมาเยี่ยมนะครับผม
แม่นจ้า
อันนี้จะต้มครับผมนี่ใครบอกว่าสระบอลนี้ไม่มีปลานะครับผม ขอดูซีซันหน่อย โอ้
ต้มปลาสักคนเลยทำอิ่มเด้อ
โอ้
กินจะกินต้มปลา
เอออ่ะกินต้มปลาลูก
สวัสดีครับบ่าวรันนี่ครับผม
สบายดีสาวตาดำจ้า
คลิปนี้ก็มาเจอกันช่วงบ่ายๆครับผมบ่าวรันนี่ว่าจะชวนสารดามไป ตกปลาหัวแข็งมาทำเมนูเย็น
ว้าว
พี่ชายบ่าวรันนี่มาเรียบร้อยจากมหาสารคามกลับมาเยี่ยมบ้านพอดี เป็นเซียนตกปลาด้วยนะครับ
โอ
ตอน้นี้แกเดินทางล่วงหน้าไปก่อนแล้ว ก็คือบ่าวรันนี่จะไปตกปลาที่หลังเถียงนาเนาะมันจะมีบ่อน้ำสาธารณะ
แม่น
วันก่อนไปกับสาวดำได้ประมาณกิโลหนึ่ง ซื้อเอานะครับ
<laughs>
แต่ตกเบ็ดไม่ได้ปลาเลย วันนี้พี่ชายกลับบ้านเป็นเซียนตกปลาก็เลย พาไปจับปลาซะหน่อยไม่รู้ว่าจะได้ปลาหรือเปล่าไปลุ้นกันครับผมตอนนี้พี่ชายล่วงหน้าไปก่อนแล้วนะครับ
ขนพี่สังไปเนาะ
เครื่องอยู่เครื่องโน้นอุปกรณ์ถ่ายทำ
ป๊าด
น้ำแข็งขาดไม่ได้นะครับมันร้อน
โอ้โหย
ไปใกล้ๆ ที่จริงเดินไปก็ถึงแต่ว่าอุปกรณ์เยอะก็เลยจะขับมอเตอร์ไซค์ลงไปเลย
จ้า
มา
ไหวบ่ไหวบ่
ทางลัดทางลัด ลัดไปทางเถียงนาค่ะเจ้า
<laughs>
โอ้โอ้ โอ้โหไปติดขี้ตมนะครับผม
บ่ละนี่อย่ายกล้อเด้อ
โอ้ยสบาย ฝีมือขั้นเทพ โอ้โอ้ โอ้ย นี่ มีคนอยู่บอก
ว้าว
มาถึงแล้วครับผมนี่ล่วงหน้ามาก่อนแล้วนะครับ โอ้ยบ่มีร่มเลยเนาะ มันเป็นช่วงบ่ายเด้แดดมันก็เลย เงาต้นไม้มันก็ไปพูนนะครับ
แม่น
มาลงมาเลย
ปลาฮอต
พี่ชายบรินี่ล่วงหน้ามาก่อนประมาณสามสิบนาที ยังไม่ได้ปลาสักตัว <laughs> ปลายังบ่ถูกนะครับผม
ขนาดเซียนยังบ่ได้
เซียนยังบ่ได้เลยแต่บ่รู้ว่าชาวบ้านมาหรือเปล่านะครับ โอ้มืออาชีพมีร่มมาด้วยนะครับผมปลาไม่ได้ไม่เป็นไรมานั่งกินโค้กนะครับวันนี้ <laughs> บรินี้เตรียมโค้กมาอยู่หนึ่งขวดใหญ่นะครับ ไม่ได้ก็พูดเลย ซื้อจากคุณยายพูดนะ
ว้าว <laughs> บอกแล้วนี่สิเห็นสูตรสาวตาดำแม่นบ่ <laughs>
กางร่มอยู่ฝั่งโน้น แมน ถือตังมาอยู่ห้าสิบบาท ไม่ได้ก็ซื้อกับชาวบ้านเด้
จ้า
เอาสาวดำเตรียมเหยื่อเลย ผู้ มีร่มด้วยเด้อ สบายนะครับ
ตอนนี้ก็กำลังลุ้นจ้าว่าสิหมานปลาหรือว่าสิหมานผักบงเนาะมื้อนี้เนาะ
กำลังหัดตกปลาครับผมนี่ สาวดำต้อง ซื้อให้บ่าวรันนี่แล้วเนี่ยนี่อุปกรณ์
<laughs>
เต็มเลยนะ
ตึกปลาให้ได้ก่อนจึงซื้อให้
ชุดนี้น่าจะหมื่นกว่าบาท
โอ้
เฉพาะอาทินั่งกับเก็บอุปกรณ์นี่ก็สองพันกว่าเลยนะ
จ้า
นี่กำลังทดลองนะครับ
เป็นจังใดปลาตอดอยู่บ่
ปลายังบ่ได้จักตัว
ปลาโบเข้าวันนี้นะ
<laughs>
ชาวบ้านมาตกอะ บ่ค่อยมีใครได้ปลานะครับ ได้คนละเอ่อ
อ๋อ
สิบตัว
สิบตัวประมาณนี้
ตั้งแต่เช้า
ตั้งแต่เช้าวันนี้ว่าจะบ่ายสามเลยนะ
<laughs>
ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะครับ เอารอลุ้น เพราะว่าเรา มีเหยื่อใหม่เดี๋ยววันนี้นะ
จ้า
เหยื่อพิเศษ แต่ว่าปลายังบ่มากินเลยนะครับ
<laughs>
เอารอลุ้นค่ำๆพูละ ปลาน่าจะกินช่วงค่ำ
จ้า
ช่วงกลางวันน่าจะไม่ค่อยกิน เอารอลุ้น หมดแล้วบอก
ประมาณ
ขอเป๊ปซี่เย็นๆหน่อยครับผม ปลายังบ่หมาเลย ยี่สิบนาทีผ่านไปนะครับ พี่ชายบรินี่ก็ไปรับหลานแล้วนะ พี่ชายก็เป็นพี่ชายลูกพี่ลูกน้องนะครับผม เพิ่นกลับมาเยี่ยมบ้านดิเพิ่นเป็นตำรวจอยู่มหาสารคามนะครับ
โอ้
กลับมาเยี่ยมบ้านประมาณ สี่ห้า วัน ก็เลยออกมาหาบ่าวรันนี่ชวนตกปลานะครับ ไปรับหลานอยู่ตอนนี้นะครับ บ่าวรันนี่ก็ยังปรับเบ็ดโบเป็นอยู่นะ ไม่รู้ปรับยังไงนะครับ อุปกรณ์แบบ <laughs> ไม่ไม่เคยเห็นนะเป็นอุปกรณ์ปลาที่ไม่เคยเห็นนะครับ ก็เลยปรับยาก ตอนนี้ก็นั่งดูปลาอย่างเดียวนะครับ มากินเบ็ดอย่างเดียวนะ มาขอเป๊ปซี่หน่อย โอ้ มีคนเสิร์ฟน้ำด้วยนะวันนี้ เอาลุ้นกันจะได้ปลา กลับบ้านไปลาบหรือเปล่านะครับผม ขอบคุณครับผม โอ้ยเย็นๆเลยเนาะ ปลาไม่ได้ก็ มานั่งกินเป๊ปซี่เอา
<laughs> สดชื่นบอ
กินที่เถียงนาโบแซบ กินอยู่นี่สดชื่นเลย
แต่ว่าตอนนี้อันคุณย่าคุณยายน่ะกลับเบิดแล้วเด้อ
ชาวบ้านกลับหมดแล้วนะครับ
แม่ยังเหลือแต่บ่าวละนี่
เขาบอกว่าวันนี้ไม่หมาน สดชื่น ปลากินเบ็ดแล้วบ่ โอ้ยัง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  กินบ่อ่ะเออมันดึงไปแล้ว
กินเลยจ้า
มันดึงไปแล้ว โอ้ยหลุดแล้ว ไม่ทันแล้ว ดึงช้าโพดนะครับ
ว้าวลุงก็ได้หลานสาวมานำจ้ามารอบนี้พุ่น มาแต่หลับมาแต่โรงเรียนเด็กก็เลยอ้องหลานมาพร้อม
ตอดปลาตอด ปลาตอดปลาตอด
สงสัยจะได้ปลาแล้วนะ
อยู่วะโอ้อยู่อยู่
โอ้โห
ว้าว
โอ้อายเป็น
ได้แล้วหนึ่งตัว ตกมาประมาณเกือบสองชั่วโมง
โอ้ยมานั่งข้าวเดียว
ได้ปลา
<laughs>
โอ้
ลุกมานั่งข้าวเดียวโอ้ มามามา
ไป ตอนนี้ว่าจะเปลี่ยนแผนครับผมว่าจะขึ้นไปตีปลากระสูบอยู่ที่เขื่อน
ว้าว
เปลี่ยนแผนแล้ว ปลาบอกค่อยกินเลยตรงนี้นะ
จ้า
ไป
ปลาบ่เข้ามันนี่ปลาบ่เข้า
เดี๋ยวขึ้นไปลองตีปลากระสูบสัก
นี่นี่
อีกชั่วโมงกว่า
<laughs>
ครับ
ปล่อยเนาะ
ปล่อยเลย บ่ได้ปลาหัวแข็งจ้อย
ยังเนาะ
โอ้ย บ่มา ปลาอยู่ๆก็มีลูกสาวนะครับ
แม่นจ้า
น้องฟิล์มหันหน้ามาหน่อย
<laughs>
นี่
กำลังมาแต่โรงเรียนได้บอกแล้วนี่
<laughs> อนุบาลได้แล้วอนุบาลสามบ่
ปหนึ่ง
ป้าปหนึ่งเลย โอ้โห ปหนึ่งแล้วเด้อนี่นะ
จำไอ้ฟ้าใสอยู่บ่
ปหนึ่งเจ็ดปี
อ๋อไอ้ฟ้าน้อยกว่า
เจ็ดปีนะครับนี่นะ อีกสักหน่อยก็เป็นสาวแล้วนี่นะ ไป ตอนนี้เปลี่ยนไม้ตกปลาใหม่ครับผม เวลาก็ปลาเข้าไป สิบหกจุดสามศูนย์ ตอนนี้นะครับ
ว้าว
พี่ชายวันนี้ก็กำลังตกเบ็ดอยู่ฝั่งโน้นครับผมกำลังตกเบ็ดไล่มา ไม่คิดว่าน้ำจะเยอะขนาดนี้
แม่น
ที่เรียกว่าน้ำจะได้น้อยนะครับผม นี่เมื่อกี้ก็ทุรักทุเลทัวร์เข้ามานะครับ <laughs> ไปไปดูที่ตกปลาจะคืออยู่บ่ ผู้หลานสาวบารนี่กับมาเด้อนะครับผม ไปไปนั่งเล่นชมบารนี่ตกปลา จะได้อาหารเย็นอยู่บ่มื้อนี้นะ
สิหมานอยู่บ่เนาะ
บ่แม่นสิได้มานั่งกินต้มมาม่าแล้วก็กลับบ่เนาะ
น้ำขึ้นหลายอีหลีได้บ่ล่ะนี่
นี่มีร้านหินอยู่เนี่ยด้านล่างนะ พอดีนั่งเล่นได้นะครับ ไปทางไหน ทางนี้บ่
ว้าวขนของลงมาแล้วเนาะบ่ล่ะนี่เนาะ
บอลนี่ถามหน่อย มาตกปลาหรือว่ามานั่งทำอะไรก็ไม่รู้ มีเก้าอี้มีกระติกน้ำแข็ง
<laughs>
ครบวันนี้
มีครบสุดจ้า
มาม่าก็มีนะ
ว้าว
เตรียมมาคนละหนึ่งถ้วยนะครับ
จ้า
อ่า เอาน้องฟิล์ม เอาเก้าอี้นั่งเลย หลานสาวก็มานำด้วยวันนี้นะอ้าว
นั่งเร็วลูก
นั่งเลยวันนี้
ได้ไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ
ระวังตีลัง้กา ตกบ่อได้
<laughs> บอลนี่ได้ยินหยังอยู่บ่ตอนนี้ฟ้าดังเทิมเทิมเด้ตอนนี้นะ
เสียงฟ้าร้องบ่
แม่นจ้า
อ้าวแล้วกัน จะได้กินต้มมาม่าอยู่บ่เนาะน้องฟิล์มนี่เนาะ
<laughs>
วันนี้ วันนี้เตรียมมาม่ามาสี่ห่อ
ว้าว
แล้วก็ส้มเขียวหวานสองลูก
จ้า
ลำไยหนึ่งพวง
โอ้
น้ำแข็งหนึ่งกระติก
โอ้
นี่
<laughs>
วิวครับผม มีชาวบ้านมาใส่ตะข่ายดักปลาอยู่นะ นู่นนู่นนู่น
อ๋อ
วันนี้ว่าจะชวนสาวดำมาใส่อยู่แต่ว่ากลัวน้ำ
แม่น้ำขึ้น
น้ำขึ้นสูงมาก
ขึ้นหลาย
ลุงบารนี่บอกว่าถ้ามาใส่ตะข่ายนะมาอ่างนี้ มันจะมีปลาตอง
อ๋อ
ไซส์ประมาณเท่าฝ่ามือนี่
จ้า
ปลาตองตัวใหญ่นะ
บอลนี่บ่เห็นหน้าเลยเติมนี่บอลนี่เปิดไฟแน่
มืดบ่
แม่น
อ๋ออาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ ไปเดี๋ยวต้มมาม่าให้แล้วบัดนี้ก็จะตกปลา ต้องหาอาหารกินให้ได้เย็นนี้นะ
<laughs> ตอนนี้ก็ฮอดขั้นตอนทำความสะอาดบ่อนที่บ่อนนั่งจ้า
<laughs> ไม่รู้ว่าใครชวนใครมาตกปลานะ บอลนี่นะชวนพี่ชายมาตกปลาแต่บอลนี่ยังไม่ได้ตกอยู่
<laughs>
<laughs> ดูแลหลานแทน ซ้อมไว้เผื่อมีลูก
จ้า
น้องน้องฟิล์ม
ซ่อมไว้โลด <laughs> จักปีใดล่ะ
ไม่ค่อยสนิทกันนะนะ
<laughs>
ปกติบอลนี่นะอยู่บ้าน บ้านเพื่อนนะอยู่หลังบ้านบอลนี่
อ๋อ
บอลนี่นะย้ายออกมานาเห็นบอลนี่แวบๆ
แม่น <laughs>
<laughs> ไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่ดิ บ่ค่อยเข้าไปในหมู่บ้านเนี่ย
ใหญ่ ใหญ่กว่าหลานสาวตาดำสองปีเด้หลานสาวตาดำไอ้ฟ้าน่ะห้าปีเด้บาลานี่
จะดูเหมือนไอ้ฟ้าจะเอ่อรู้จักความกว่าเนาะ
แม่นเว้าเป็น
อันนี้ยังว่าไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่
เพิ่นขี้อายหรือเปล่าบอลานี่
กินบ่ต้มมาม่า กินบ่ โอ้กินเด้อเพื่อนขี้อาย
<laughs> เดี๋ยวเย็นน้ำหวานให้ลูกให้หลานกินก่อนจ้า มานั่งอยู่นี่ก็มีอากาศร้อนอยู่เด้สาวตาดำอยากบอกว่า เริ่มค่ำแล้วก็ยังร้อนอยู่
ตรงนี้แหละที่บารนี่อยากชวนมาใส่เบ็ดนะ
หูย
แต่ว่าตอนนี้น้ำขึ้นสูงน่าจะใส่ไม่ได้นะมันติดป่านี่ ป่ารกทึบเลย
แม่น น้ำขึ้นหลายกว่าเก่า ตอนที่สาวตาดำกับบ่าวรันนี่มาหาเห็ดแดงเห็ดอัน น้ำหมากเห็ดดินน่ะ ยังบ่ขึ้นหลายปานนี้เด้
เนาะ
แม่นจ้า
ช่วงนี้น้ำขึ้นสูงมากนะครับ มีแต่ชาวบ้านมาใส่ตาข่าย แต่ว่าบารนี่ไม่ถนัดตาข่ายน้ำลึก <laughs> กลัวน้ำนะครับผม
แม่น
ถ้าน้ำแบบตื้นๆเนี่ยถนัดมาก
<laughs>
แซ่บป่ะ มีขนมเด้มี ขนมเด้งดึงก็มีเด้อ เอาแกะให้แน่บารนี่อยาก <laughs> เห็นซื้อมาหลายวันแล้วไม่ไม่เห็นกิน ก็เลยจับใส่กระเป๋ามาเลยนะครับ
น้องฟิล์มกินไหมลูก กินไหม
เทียบเด้เอาชิมเบิ้ง
เอาไหม
ไมดี้
น้ำเย็น <laughs> บ่ฮู้ว่ากลับบ้านไปคุณย่าสิดุอยู่บ่
ไมดี้ เดี๋ยวต้มน้ำร้อนกินมาม่าก่อนครับผม ขาดไม่ได้เด้ออกจากบ้านนี่มาม่านะครับ
<laughs>
เมนูรองท้อง
แม่นจ้า
ตอนเย็นค่อยเต็มที่นะครับ อ่าวันนี้รับบทเลี้ยงหลานก็แล้วกัน
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไปนี่ล่ะบ่าวรันนี่
บริตีระเบิดบรนี่นี่
<laughs>
<laughs> น้องฟิล์มไม่ใส่พริกเด้อน้องน้องพีเนาะใส่พริกบ่ ไม่ใส่นะครับ บรนี่ใส่เลยนะครับใส่หมูด้วย
จ้า
อ่าอันนี้ของพี่ชายเอาไว้ ไม่รู้เพื่อนไปตกเบ็ดถึงไหนแล้วฝั่งนู้นบ่ เพื่อนบอกว่าจะเดินเลาะขึ้นไปสัตว์อ่างนู้นนะครับผมเพราะว่าปลามันจะขึ้นตรง บริเวณร่องน้ำไหลมาจากเขาปลามันจะไปวิ่งอยู่ตรงนั้น ตอนนี้บริเวณนี้อยู่ที่หน้าอ่างนะครับ ยังไม่เคยมาเนี่ยจุดนี้นะ มาลงหน้าดินน่าจะปลาน่าจะเยอะอยู่นะครับ เอาโหลน้ำร้อนแป๊บนึง โอ้โหอาจารย์เติงก็มาครับผม โอ้โห บอลนี่บอกว่า ปลาเยอะอาจารย์เติงขึ้นมาปิ้งปลาหน่อย <laughs> อาจารย์เติงตามมาเลยนะครับผม โอ้ มามามากินเอ่อเป๊ปซี่กินต้มมาม่าด้วยกัน
กินมาได้ เพิ่งไปถอนฟันมา
อ๋อถอนฟัน
ฟันคุด
อ๋อนั่นแหละอายุสามสิบต้องเจอทุกคนนะครับฟันคุด นี่สารดำระวังไว้เลย ถ้าถึงสามสิบปีตอนไหนนะได้ถอนแน่นอนฟันคุดนะ น้ำร้อนแล้วบ่
ฮ้อนแล้วจ้า
อ้าวให้อาจารย์เติงด้วยนะกินอยู่บ่โอ้กินบ่ได้เนาะ
มรนี่อีหยังเต็ม
อะไร โอ้
ด้ามจับหมอบอลนี่
โอ้ด้ามจับหลุดบ่โอ้สุรักทุเลเนาะ
โอ้ย
อ้าวให้น้องฟิล์มก่อน ให้ผู้อายุน้อยกินก่อนนะครับ เพราะว่าเพิ่นหิวข้าวเด้ อ้าว ใส่พริกอยู่บ่
บ่ได้ใส่จ้า
โอเคกินได้นะครับ โอ้โห กินต้มมาม่าด้วยกันครับผม
กินต้มมาม่านำกันเด้อจ้า
แซ่บบ่น้องฟิล์ม แซ่บบ่ นี่มากินมาม่า <laughs> แบบนี้แซ่บเด้อ
คุณจักแซบอยู่บ่บ่ละนี่
<laughs> กินขนมเก่งเด้อนี่เห็นไหมฟันหน้าเพื่อนบริมีเด้อนี่นะ
<laughs> คือกันกับหลานสาวตาดำอยู่บ้านเลยเด้
อาจารย์เติงอดครับผมปวดฟัน กินได้แต่ข้าวต้ม
ส่วนทางนั้นมีแขวแต่ว่าไปลกออก
<laughs> วัยรุ่นยุคใหม่ ฟันคุดหาย เอามาเสพบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับอากาศดีนะ เพราะมันจะมีร่มอ่างนี่นะ
แมน
ประมาณบ่ายสามสี่โมงนี่คักเลยมานั่งเล่นตรงนี้นะ
ร้อนไหมลูก
น่าจะแดดร่มลมตกน่าจะประมาณช่วงบ่ายโมงตรงนี้นะ แซ่บบ่ บัวใส่พริกกระแซ่บบ่
แซ่บคือกัน <laughs>
โอ้มา กำลังนั่งซ้อมปลาครับผม มาแกว่งปลากระสูบต้องดูว่าปลามันขึ้นจุดไหนนะครับ ผู้พี่ชายวันนี้อยู่โพ้นนะ เห็นโยนอยู่นะ ถ้าได้ปลาน่าจะลองเรียกแล้วละ เงียบกริบน่าจะไม่ได้ <laughs> เพราะว่าถ้าดีใจเนี่ยต้องเรียกหากันแล้วนะครับ หืม
กินมาม่าแล้วแล้วก็มาตกเป็ดอีกจ้า อาจารย์เติงก็ยืนให้กำลังใจเพิ่นเด้
เปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
อาจารย์เติงว่าสิได้กินลาบปลาย้อนอยู่บ่เนาะมื้อแลงนี่เนาะ
เอาเมื่อตลาดที่เมดก่อน
มาหรือเปล่า
ปาดบ่ได้ปลาก็บ่เป็นหยังดอกบ่ละนี่เพราะว่าวิวหม่องนี่สุดยอดอีหลีเด้แนมไปฝั่งเบื้องนั้นน่ะโอ้โห
ปลามันขึ้นอยู่นะแต่ว่ามันขึ้นอยู่กลางอ่างคุณนะ
แม่นจ้า
ไม่มีเรือไปครับผม
<laughs>
โอ้โอ้ยเรียบร้อย กลับบ้านครับผมวันนี้ได้แต่กินมาม่าแล้วก็ชมวิว <laughs> บ่ได้ปลาไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าน้ำมันขึ้นสูง
แมน
ถ้าน้ำมันอยู่ประมาณนู้นนะมันจะโยนได้อยู่จะขึ้นมาอยู่นะครับไปเดี๋ยวไปหาอะไรกินที่เถียงนาพุ่นละมีอะไรก็กินนะครับผม
ไปจ้า
อ่ะเก็บของ
ตอนนี้ก็มาฮอดเถียงนาแล้วจ้าป๊าดพ่อเห็นหยังกินเนาะ
เป่าแข็ง
ว้าว
พ่อบอกว่าไปหว่านแหเอาอยู่ฝายน้ำล้น
โอ้โห
โอ้ปลาเบานี่บ่ได้สักตัว
<laughs>
ไม่สู้พ่อไปหว่านแห
แมน
โอ้สงสัยจะกินลาบปลาจากพ่อไอ้แหละวันนี้นะ <laughs> จะลองตกปลาที่สระเราดู
จ้า
ไปลองดูสูตรพ่อเขาได้เอาหนังออกดิคือการแต่ว่าสูตรสปปลาวเนี่ยเอาหนังออก
แมน
ปลาเนื้อมันจะได้ไม่ดำดิ
แมนจ้า
เอาหนังออก
ขาวจั๊วะเลยเด้บอกแล้วนี่ แม่เห็ดกินอย่างเนาะ
ต้มหอยแล้ว
ต้มหอยจ้ามื้อนี้นะแม่ได้หอยมาแต่ใส
มาแต่พูดอะไรห้วยหัว
ว้าว
มีข้าวต้มหอยเนาะ
มีขบจ้า ว้าวฟังนะถึกมาแล้วตัวหนึ่งจ้า
ไปเลยค่ะ
เอาอยู่บ่
ไปตึกอยู่แถวหนองแถวเขื่อนบ่ได้มาวนมาตึกอยู่หลังเถียงนาเจ้าของจ้าบอลนี่
รอลุ้นเลย
อ้าว
แน่นอน
สิได้กินย้อนอยู่บ่
รอดึงก่อนได้บ่ฝั่งนู้นหมาอีกแล้ว
<laughs> พากันว้าวทั้งน้ำมันอีกแล้วจ้า โอ้
ปลาอย่างไรปลาดิ้นเหรอ
ปลาขาว
ปลาขาว เฮ้ย เอาเลยครับ
ปลาอย่างน้องบอลนี่ระวัง
โอ้ย โอ้ยหลุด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  โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
โอ้ยสาวตาดำกระถารุ่นอยู่กับบ่หมานจักเถื่อ
น้องเทียนย่าง
อยากได้สักสามตัว จะได้หรือเปล่า
การลงห้อนดินมีสิทธิ์ได้ปลาใหญ่เอาคือจมเลย
ว่านมันมีเยอะอยู่แล้วอยู่เลย
เถอะไปเถอะโอ้โอ้โอ้
อู้หมานอีกแล้วจ้าฟังนี่นะ
โอ้ยตัวบักใหญ่
ไปยังนะ
ปลาสวาย โอ้ย
ไม่ใหญ่แท้
เอาเลยเอาเลยปลาสวาย นี่หมานอยู่เด้อนะครับผม
โอ้โหโตบักใหญ่จ้านี่นี่นี่ตอนนี้ย่านแต่สายเบ็ดขาดเด้เพราะว่าปลานิลใหญ่แห้งนี่
โอ้ปลานิ่ใหญ่
ปลานี้ไหน
ปลานิ่ปลานิ่ตัวบักใหญ่เลยโอ้โห
ตัวใหญ่อยู่แล้ว
ตอนนี้บอลนี่กำลังไปหาสวิงมาสอนอยู่ <laughs> ให้ตึกเบ็ดผัดบอหมาน เอาบอลนี่ถือเอาในแม่คันเบ็ดน่ะ เอา
หนึ่งสองสาม
ฟึบ
โอ้
ว้าว สุดยอดหลาย
มาดูมาดู โอ้ผลงานครับผมเป็นจังไหน
ปลา ตัวบักใหญ่เด้อจ้า
โลกว่า
โลกว่า
เออ
ปือ ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกบักใหญ่
จ้า
แมน
หมาน
ของแซ่บของแซ่บ ต้ม
สวัสดีจ้า
โอ้วันนี้แขกมาเยอะมาก
มากับใครคะ มากับแม่ มากับแม่เหมือนเดิม
อ๋อลูกๆหลานๆออกมากินข้าว วันนี้มีลูกๆหลานๆมาเยี่ยมนะครับผม
แม่นจ้า
พอดีเลยกินลาบปลากับต้มปลานิล โห หลายคนเด้อลูกๆหลานๆนะคุณนะ มามาตามช่วย
ร้อน
ป้าตาดำหน่อย เอาตามเลย
โอ้โห
โอ้โห โอ้ยของแท้ นี่ เจอของแท้
บักแพนด้ากลับมานอน
วุ่นๆนิดนึงนะครับผมวันนี้ลูกหลานเยอะนะ
อบอุ่นดีจ้า
โอ้โหอ้วนเด้อ
จ้า
อันนี้จะต้มครับผมนี่ใครบอกว่าสระบอรนี่ไม่มีปลานะครับผมนี่ ถ้าได้ก็ตัวใหญ่มากนะครับ
แม่นจ้า
ถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้เลย
แม่น
พ่อกำลังไปรับปู่มากินลาบปลา
หัน
โอ้มาแล้วบ่
แม่น
โอ้ได้ยินเสียงรถแล้วน่าจะมาแล้วครับผม อ้าวจะทานต้มปลาอยู่บ่ โอ้โหตัวบักใหญ่นะครับผม มีประมาณ สามสี่ ตัวสาบารนี่นะ
สองปีแล้ว
สองปีปลานี่นะ จับไม่ได้สักทีนะครับ พี่ชายบารนี่มาได้เลยนะครับผม โอ้ อ้าวเอาแซ่บๆเด้อลาบปลาปูมาเรียบร้อยนะครับ
จ้า
อ้าวตามสูตรเลยสปปลาวปู่บอก นี่
จะให้ทำให้ไหม
<laughs> เอาทำช่วยเลย <laughs> ทำช่วยเลย นี่ชิมดูเลย
ไม่เป็นไรค่ะ
นี่ ฝั่งนี้ก็ต้มปลาครับผม มาเลยแม่น้ำร้อนเรียบร้อยนะครับ โอ้ วันนี้ คนเยอะมากนะครับผมนี่ <laughs> ญาติเยอะวันนี้ปู่ก็มานู่น ปู่ก็นั่งรออยู่ฝั่งโน้นนะครับ นี่ โชคดีมากได้ปลานิลตัวใหญ่นะครับ หมดเลยแม่ วันนี้คนเยอะนะครับ สุดท้ายแล้วครับผม หลังจากใส่ขนมลงไปก็แซ่บเลยนะครับ
แม่นจ้า
ใส่ฝักบัวลงไปนะครับ ขอดูสีสันหน่อย โอ้ ปลาไซส์หนึ่งกิโลนะครับครึ่งหม้อบักใหญ่
ฉันอยากเต็มหอนหมอผุนเดบอลนี่
อืมหอมไหมเนาะ
มารูสด
หอมมากนะครับ
<laughs>
ฝั่งนี้แม่ก็กำลังคั่วลาบปลาให้สุกนะครับ
อิ่มไหมยัง
นี่เพราะว่าเรากินสุกเด้ มามาดูเมนูครับผมหลายเมนูมากวันนี้นะ
ครบสุดจ้า
โอ้โหมีทั้งอ่อมขี้เหล็ก
แมน
อันนี้ลาบหมูป่ะ
ลาบเป็ด
ลาบเป็ด
แมนจ้า
ส้มตำหมูต้มหอย อ้าวต้มปลาหาย
ยังบ่ทันตักเลยเด้บอลนี่
ยังไม่ทันตักบอกมาเลย
ต้มต้มปลายังไม่ตักเอา
<laughs> ตักต้มปลามาเลยครับผม ไปเลยปู ไปเลย กินก่อนเลยก็ได้ปูไปเลยตักต้มปลาก่อน อ่าลาบปลาสุกครับผมอันนี้นะ อู้เป็นตาแซ่บหลาย เอา หนึ่งจานใหญ่ๆนะครับ พร้อมเสิร์ฟไป ฝั่งนู้นกินรอแล้วนะครับ มาต้มปลาครับผม
ต้มปลา
โอ้โห ตอนใหญ่มากนะครับ
เอากินเลยตะลุยกินเลย
โอ้ นี่เป็นตาแซ่บหลาย
เอาไม่อันตูนนึงงั้นบอก
สองถ้วยเด้อ
จ้า
แขกเยอะวันนี้นะ นี่ เต็มเลยครัวบารานี่นะครับต้องขยายครัวเพิ่มแล้วนะครับ
นี่คือสอน จ่ายที่ละ
ปลาต้มปลาสักไปเลยจะทำอิ่มเลย
<laughs> โอ้
ใส่อัน เดี๋ยวทางต้มปลาสักกันจะดำแล้วครับต้มปลา
จะส่งบ่ส่งเด้อ
หรือน้ำรัก
น้องพิมเด้
เดินจะกินต้มปลาคนเดียว
เอออ่ะกินต้มปลาลูก อ้าวหอยนี่คือบอกนั่นเอา อันนี้เด้ที่ถึงนี่นี่
ปลาหน่อยเข้ากับหอยเลย
ทานข้าวด้วยกันครับผม
มากินข้าวนำกันเด้อจ้า
หลายเมนูมากวันนี้นะ อุ้ย
<laughs> มากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาอุ้ยอบอุ่นหลายได้มื้อนี้บ่ละนี่
ปู่ก็ยังมานะ
แม่นจ้า
ปกตินอนแล้วปู่นะ
<laughs>
เอาเลย
เกี่ยวมันไปต่
สาม
แต่เจียวนี่เดี๋ยวเจียว
ตำหุ่งไปตักมาให้ปูใหม่
อ่าแบ่งเลยเจียว
มักมักจำเจียว
นอนไว้แล้วคุย
ตั้งบ่
ซิมเลยบอลนี่แซ่บบ่
กับผม
เชฟหลาย
สิซิมตัวไหนก่อนละบัดนี้
ผมกินเหล็กกับแซ่บด้วยนี่ อืม
ที่พ่อบอก
ส้มตำก็มี
ต้มต้มต้มปลาคือเอาน้อยแค่ลูกเบิ่ง
ไปพ้นลง
มันกินโล
ต้มปลาบ่โอ
อืมกินโลเดี๋ยวละ
้
ชอบไหมฮะ
โอ้เสียบหลาย
แซ่บหลายบ่
โยปลาสองปีละ
สองปีนะครับจับปลาตัวนี้เพิ่งได้วันนี้แหละ อืม
แซ่บบ่โพะ อ่า
แซ่บหลายปูนะ
ปู่ก็นั่งอยู่ฝั่งนั่นพุ่นเด้อจ้า
แซ่บหลาย
<laughs> เดี๋ยวสิหากันบ่เห็นเด้
ของมัน
ตามล่ามาปีกว่าปลาตัวนี้
ดวงดีได้ปลาตัวใหญ่
ตัวกว่าอาจารย์บ่
อ่า
ถ้าปลาก็แซ่บได้โพะ ปลาแข็ง
ครับดิบบ่กินมันแม่ก็
<laughs> หรือจะอยากนำบ่
รับ